สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาดู การลองรถที่แท้ทรูเลย เจ้าของเขาว่า วิ่งดีวิ่งดีเลย ก็เลยมัดจำเลยค่ะ มาดูว่ามันจะวิ่งดีหรือเปล่า ใส่ดินเข้าไปแล้ว เพราะว่า พี่เขานี่จะเอาไปวิ่งดิน ลูกรังแดง อยู่สกลนครนี่แหละ พี่เขา วิ่งงาน แล้วก็พี่เขาทำ อุปกรณ์ก่อสร้างทำหลายอย่างค่ะ ทำหลายอย่างมากเลย อยากได้เทรลเลอร์อีกคัน ปล่อยรถพ่วงออก2พ่วงก็มาซื้อรถดินแทนค่ะ มาดูว่าเที่ยวละเท่าไหร่ คันนี้มาร์คไฟใครเนาะ SK 200ทีมงานอะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเอาค่าตักดินให้ก่อน เที่ยวละจักบาท
เดี๋ยวจะเอามาจ่ายเดี๋ยวที่สอง
เที่ยวละจักบาท
เขาเกิดเป็นนางสมวะ
เที่ยวละ100เด้
บ่รู้ละแต่ว่าเดี๋ยวมาให้
บอกแล้วไปว่าเอาจากเที่ยว
เที่ยวสอง
นิ่มบ่คะ
เกียร์สองนี่นี่
ซ้ำเกียร์หนึ่ง
นี่ไง
เกียร์สองไม่มีสั่นเลย วิ่งง่ายสบายๆขายให้พ่อใหญ่บุญแน่ซะนี่
พ่อใหญ่บุญเดี๋ยวลงไป
เอามาเทิร์นนะเบียง
สัมภาษณ์พ่อใหญ่บุญรถ
เอาพ่อใหญ่อันนั้นมาบอกน้ำเนี่ย
ตอนนี้
รถพ่อใหญ่บุญมีปัญหา
รถพ่อใหญ่บุญลำบากแล้ว แล้วอยู่ไหนล่ะพ่อใหญ่บุญ
เราอยู่ในรถนั่นล่ะ แล้วกำลังซ่อมรถหมากเกียร์แล้วอยู่
มีเราไปซื้ออะไรแล้วมั้ง
บ่เห็นเราเรียนจากเทียเด้ รถพ่อใหญ่บุญกำลังลำบาก
สบายสบายเลย
นี่ติพ่อใหญ่นี่ติ
เออ
เราเมาติ แล้วคือบอกคือ
บอกหยอกพ่อใหญ่บุญ
ตอนนี้พ่อใหญ่บุญกำลังลำบาก รถ
เกียร์สองสบายสบายรอบต่ำๆ
รถไผวะ
ไปละ รถเจ้าของบริษัทนี่แหละ เขาจะจ้างรถวิ่งช่วยเดี๋ยวผมจะโทรเรียกเสียโจ้มาวิ่งช่วยเขา เขาจ้างเที่ยวราคาดีเลยว่าโนนสำราญเที่ยวละ250เอง
ถามเขาตัว
มาเร็วๆ
เขาเจ้าไปได้บ่ล่ะ
ออกเบนเทนแล้วมันเรียนซอยก็เจ้า
เนี่ยที่เจ้าของ
250ราคาดีเลยเนี่ยถอยรถมาใหม่เลยหกล้อเนี่ย
ถอยมาใหม่
ออกเกียร์2นะครับนี่สบายสบายเลย
เอ้า
เอาเดี๋ยว
เธอถอยไปพุ่น
ไปถอยตรงดอกไม่เท่า
ผู้ใดก่อน
ไปบอลงไปอีกแล้ว พวกมอไซค์ก็จะแตกวือออกซะเลย
รถเขามาพร้อมกันออกพร้อมกันเด้
อันนี้เอามา test ระบบให้เขาครับคันนี้
ผู้ใดอะ
เดี๋ยวผมจะลองออกเกียร์3ให้ดูนะนี่นะ เกียร์3นี่อันนี้คือเกียร์1นะครับอันนี้ขึ้นเกียร์3ตรงๆเลย
เกียร์คือเขาง่ายแท้
เธอเกียร์3รถหนักนะนี่
สั่นนิดเดียวซ้ำสั่นเกียร์หนึ่ง
โอ้โห
รถแล่นดี
ผมบอกเลยเจ้าของรถคันนี้ได้ของดีมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไม่เพิ่งจะ300,000เองนะ
นี่ล่ะซื้อง่ายขายคล่องก็ได้รถสวยงาม
ดูดิ 390,000เองนี่หน้าเรือนใหม่อ่ะ แล้วทีนี้เจ้าของเดิมก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
คัน
มีคนมาคอมเมนต์อยู่นะในไอ้เนี่ย ในคลิปที่ผมลงบอกว่าเจ้าของเดิมอ่ะส่วนมาก เจ้าของคนที่ซื้อคันนี้มาส่วนมากแกจะใช้แต่รถร่วม รถคันนี้แกจะจอดเอาไว้เหมือนแกจะหวง แล้วว่าไม่มีลูกน้องขับนี่แหละประมาณนั้นแหละ
แกเป็นคนรักรถ
แต่ถามว่ารักไหมก็ไม่ค่อยรักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแกไม่ค่อยล้าง <laughs> ส่วนมากแก
รักรถคือแบบว่า
ไม่มีลูกน้องมากกว่า ลูกน้องอีกคนก็ไปขับรถอยู่หน้างานใช่ไหม ไอ้ คือทางนั้นน่ะเขาจะใช้แมคโครเขี่ยหน้างานเทปุ๊บก็แมคโครเขี่ย ส่วนตัวแกนี่จะขับตักขึ้น
แก แกก็สิเลือกคนอยู่นั่นล่ะขับรถน่ะ
เห็นตะปูอยู่ตรงไหนวะ มันไม่เท่าเอาไปกินหรือดิ
ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้ว
เราขอซื้อ2เที่ยวก่อนครับ ถ้า เที่ยวนี้เสร็จปุ๊บ ผมถึงจะ เดี๋ยวถ้าบอมไม่มีอะไรทำก็จะให้บอมเอารถมาวิ่งช่วยเขา250 บาทผมว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่นี่
แล่นไปไสอะ
มันน้นสำรับนี่ไหม นี่ไหมซี่แยกแก้ง
แล้วรอเขาหลาม
แล้วเราขอล้ำไหมใกล้ๆไหม เอาดินจะมาเหมือนนี่แหละแล้วว่ะ แต่ที่หลายเที่ยวอยู่ตัว
บ่แม่นไปลงหม้องที่ว่าอั่นที่เราลงติ
ไหน
รอๆอันนั้นนะ
พระญี่ปุ่น
พ่อใหญ่บุญไปแล้ว <laughs> เฮ้ยคือได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
เราไปเอาลูกหมากอย่างเงี้ยแล้ว
อะไหล่พร้อม
หน้าตาแล้วดีขึ้นไม่ใช่บุญ
เป็นหยัง
สดชื่นขึ้น เชียวหันแล้วหาโหมแล้วไปหาเห็ดหลาย เก็บเห็ด เกียร์5นะครับ ยังไม่ขึ้นเกียร์6นะครับ
นี่ล่ะคนซื้อง่ายรถก็งาม แต่ก็ว่าส่ำซื้อรถใหม่ล่ะวะ
แอร์ก็เย็นปวดโป้
ส่ำซื้อรถใหม่ออกมาเลย ไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลย ใส่แต่ผ้าใบอย่างเดียว ซื้อง่ายขายคล่องรถสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าสาใส่ให้เราอยู่ หน้าสาใส่จัก10บาท
ของแถม
เดี๋ยวหน้าสาให้แกสัก10 บาท ซื้อง่ายแล้วก็อยากอายเพิ่น
แม่แกไม่ค่อยรู้เรื่องรถนะ แกเห็นรถสวยแกก็เอาไปเลย แล้วแม่แกบอกว่า
แกมือใหม่
ถ้ามีรถอยู่ไหนแกก็คือเอาไปเลย ก็คือแกอยากได้พร้อมใช้งานไปเลย ว่าแต่เห็นรถเนี่ย
บักบอลตัวน่ะ
ผู้ใด
บักบอล
บอนใด
เอามันมาโอนรถไหม
โอ้ บ่อขยะ
เดี๋ยวเราไปดูทีเคกัน
เกียร์ใดเนี่ย
เกียร์6นี่แหละประหยัดน้ำมันนะ
นิ่มดีเดะ ใส่ดินแล้วนิ่มกว่าเก่า รถคันนี้ใครมาก่อนได้ก่อนจริงๆค่ะ พลาดบ่ได้เลย
พี่จะค้นถามอยู่บ้านหาเจ้านี่แหละว่าสิมันเบิ่งรถคันนี้
ไม่ทันเจ้าแรกค่ะ เสร็จไปก่อน
เพราะนี่เราชิงก่อนเลยเรามาปุ๊บเราเอาเลย
แกดูคลิปตั้งแต่นู่นตั้งแต่มานู่น แกบอกว่าดูคลิปแล้วก็มาที่นี่ที่เดียว แกว่ารถคันนี้เป็นตาคือว่าเฒ่าเพิ่นก็เลยมาเลยบอกกับเมีย มาโอนรถแล้วแล้วก็สิไปพุ่นต่อเลยติ
ไม่ใช่นี่เรา เอาพวงมาลัย
ก็แถมให้แน่นล่ะ ผู้ซื้อง่ายก็ง่ายแรง ง่ายจนแบบบ่เอาของแถมบ่หยัง เบาะบ่ต้องหุ้มดอกเบาะใหม่
โอ้สิละ
เบาะใหม่เหมือนออกมาจากอู่
<laughs>
ถึงที่เทแล้วค่ะ เทตรงนี้รถหนึ่ง เดินหน้าไปอีก ฟาดฝาท้ายแฮงๆ บัดนี้ เฮียนนี่กำลังนอนอยู่ ฟาดแฮงๆ เออ ตื่นเลย หน้าบ่ล้าง
เนี่ย ติดเลย
เฮ็ดจั่งใด ไปญี่ปุ่น เฮ็ดจั่งใด พวงมาลัยหมุน โอเคค่ะพี่น้อง